นะคะพี่ๆน้องๆห้ามพลาดจ้า เข้มแบบนี้นะคะ นี่คือคู่แฝดพี่น้องมือใหม่หัดเก็บผักป่าฝรั่งนะคะที่เขาดอกเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
หวานต้อง
ดอกที่บานแล้วที่เราเก็บเมื่อกี้คือ
ก็ไม่ใช่ต้นเชอรี่นะคะ
มันยังไม่บาน ระวังหน่อยกลัวมันจะต่อยเอานะคะ
ชื่อ
นี่ค่ะ
เนี่ยค่ะมันขึ้นไกลมือมากๆเลยแทนกันได้แต่ถ้าถามว่าอร่อยเหมือนสะเดาบ้านเรา
กินเถอะค่ะ เก็บก็ หักก้านไปเลยจ้า วันจะเอาไปแค่ ไม่กี่ก้านนะคะ แต่ว่าวันมาเราไม่ได้ใส่ถุงมือเวลาเราเก็บผักป่าหวานดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่คือกระถินมาก่อนวันไม่แน่ใจค่ะ
อะไรหวาน
แต่ว่ามันจะมีผัก